คำสั่งของคณะวิจิตรศิลป์และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ปฏิเสธการใช้พื้นที่หอศิลป์ เพราะว่า ความเร่งด่วนก็คือนักศึกษาจะต้องจบการศึกษา แล้วก็คณาจารย์จะต้องตัดเกรดเพราะฉะนั้นไอ้ทางด้านการศึกษาเนี่ยมันจะต้องเสร็จสิ้นภายในเทอมนี้เพราะไม่งั้นมันจะมีผลที่ตามมาเยอะแยะเลยนะฮะนักศึกษาออกเกรดอาจารย์ออกเกรดไม่ได้นักศึกษาติด F หรือว่าต้องรอไปการตัดเกรดอะไรเงี้ยนี่นี่คือเราเราก็มาขอให้ศาลเนี่ยใช้ดุลพินิจในการคุ้มครองคุ้มครองคำสั่งนี้เพื่อที่นักศึกษาจะได้ส่งงานได้ ในเบื้องต้นเลยนะฮะ
ถ้ามหาลัยยังดึงดันไม่ไม่ให้ใช้สถานที่จะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้ผลที่ตามมานี่ทั้งในผลระยะสั้นและระยะยาวนี่คือเยอะมากนะฮะผลระยะสั้นก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่ามันจะมีผลต่อต่อการศึกษาของนักศึกษาเพราะแต่ละคนเนี่ยเขามีแผนที่จะต้องทำอะไรต่อผลระยะยาวก็คือชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณะวิจิตรศิลป์เองรวมทั้งเกียรติภูมิของความเป็นอุดมศึกษาไทยที่จะถูกทำลายลงจากจากเรื่องที่เกิดขึ้น
อย่างนี้มหาลัยอาจจะต้องฟ้องร้องกับสถานอ้างว่ามีการบุกรุกต้องแจ้งความดำเนินคดีครับแต่จะต่อสู้คดีเรื่องนี้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ครับ ในความในความเป็นจริงผมได้ข่าวมาแล้วว่ามี ผู้บริหารไปแจ้งความข้อหาบุกรุกและทำลายทรัพย์สิน ก็ก็ต้องสู้กันในเรื่องนั้นนะฮะเพราะว่าไอ้ วันที่เรา เขาเรียกว่าเปิดประตูเข้าไปใช้หอศิลป์น่ะในบริเวณหอศิลป์มันคือสถานที่การศึกษามันคือสาขาวิชาที่อาจารย์และนักศึกษาต้องเข้าไปทำงานตลอดเวลาอยู่แล้ว ผมว่าการล็อกประตูต่างหากล่ะที่มันทำทำ <laughs> ให้เกิดการทำลายทรัพย์สินเพราะว่าปกติเราเข้าไปทำงานกันอยู่แล้วนักศึกษาเข้าไปเรียนหนังสือกันอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้น คืนก่อนที่เราจะเปิดประตูเข้าไปเนี่ยมีนักศึกษาที่ถูกล็อกอยู่ในนั้นตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ทั้งคืนนะฮะแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องเขาเรียกว่าถกเถียงกันต่อไป
ครับตอนนี้อยากจะให้ทางมหาลัยแก้ไขปัญหาหรือเยียวยากับนักศึกษาที่ถูกกระทำเรื่องนี้อย่างไรบ้างไหมครับอาจารย์
พื้นฐานที่สุดเลยนะฮะอย่ามองนักศึกษาว่าเป็นศัตรู แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มันไม่ควรจะเป็นเรื่องเลยนักศึกษาก็จะส่งงานเห็นไหมตามการตามระบบการศึกษาปกติซึ่งเป็นการส่งงานที่มีคณาจารย์ตรวจงานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมันเกิดเรื่องนี้อย่างไรผมคิดว่าถ้าผมจะสื่อสารถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้เนี่ยให้เห็นถึงอนาคต ของนักศึกษาปัจจุบันและอนาคตของนักศึกษาในอนา อนาคตของนักศึกษาที่จะเข้ามาใหม่ นะฮะว่าให้เขามีความหวังต่ออุดมศึกษาไทย นะฮะแล้วก็อย่ามองนักศึกษาเป็นศัตรูมามีอะไรก็มาพูดจากันได้ไม่ใช่วิ่งหนีกันอย่างนี้
เอ่อการขอความคุ้มครองการคาดหวังและตั้งศาลจะมีความเมตตาต่อเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ตามดุลพินิจของศาลเลยครับแต่ก็ถ้าถ้าผมจะจะพูดอะไรได้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาอย่างเดียวรวมทั้งผู้ปกครองและก็ญาติของนักศึกษาด้วยที่มันเสียหายทางทรัพย์สินนะฮะเพราะเขาลงทุนทางการศึกษาไองานที่ส่งที่จะต้องแสดงเนี่ย ที่งานแสดงที่จะเกิดขึ้นนี้ก็งบประมาณเยอะนะฮะแต่ละคนที่รวมๆกันแล้วหลายล้านบาท
โอเคเนาะขอบคุณครับอาจารย์เอ่อ ยัง
ขอบกุ้ง